อ่านตรงนี้มาตรการแจกเงินเที่ยวคืออะไร ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง สวัสดีครับทุกคนช่องใหม่ I Think So นะครับผม2-3วันที่ผ่านมานี้นะครับผมหลายๆคนครับก็คงจะได้ข่าวกันนะครับผมเกี่ยวกับการแจกเงินเที่ยวครับ วันนี้ครับผมก็เลยเข้าไปใน Google ครับผมแล้วก็หาข้อมูลเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ได้มาเจอกับข่าวนี้ครับผมจากใน ไลน์ Today นะครับเกี่ยวกับมาตรการแจกเงินเที่ยวครับผมคืออะไรใครมีสิทธิ์ได้บ้างครับและในเพจนี้นะครับผมก็ได้บอกรายละเอียดของเรื่องนี้ไว้ครับผมเกี่ยวกับเปิด2มาตรการแจกเงินเที่ยวนะครับหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศครับททท.จสรุปทั้งหมดเพื่อหารือกับกระทรวงการคลังนะครับ จากสถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศนะครับที่ชะงักมากว่า2เดือนนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นนะครับทำให้ภาครัฐครับทั้งกระทรวงการคลังและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับต้องเร่งพิจารณามาตรการออกช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับโดยล่าสุดครับททท.ได้หารือกับกระทรวงการคลังแล้วนะครับผมผุด2แพ็กเกจครับนั่นก็คือกำลังใจและเที่ยวปันสุขครับซึ่งหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ และตรงนี้ครับผมคือรายละเอียดสำหรับ2แพ็กเกจสำหรับการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับมีดังนี้ครับผม นั่นก็คือแพ็กเกจกำลังใจนะครับผมซึ่งเป็นแพ็กเกจเที่ยวฟรีครับเพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการรับมือกับสถานการณ์โควิดครับผมเช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับผมจำนวน 1,200,000 คนครับโดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน3วัน2คืนนะครับผมโดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศครับและอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับนั่นก็คือเที่ยวปันสุขครับผมเป็นบัตรกำนัลดิจิทัลนะครับผมสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศครับต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปครับจำนวน 4 ล้านคนครับผมโดยจะเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพักนะครับและเมื่อประชาชนครับนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินห้องพักครับทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับประชาชนนะครับโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้จ่ายในโรงแรมเช่นห้องพักห้องอาหารสปาและร้านขายสินค้าที่ระลึกนะครับแต่ทั้งนี้นะครับรายละเอียดของวงเงินนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปครับผม โดยแพ็กเกจแรกครับคือแพ็กเกจฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ครับผมส่วนแพ็กเกจที่2นะครับยังไม่ได้ข้อสรุปครับผมว่ารัฐบาลจะจ่ายให้ทีเดียว 2,000 หรือว่า 3,000 บาทต่อคนนะครับหรือวงเงินรวมประมาณ 8,000 ล้านบาทนะครับหรือ 12,000 ล้านบาทนะครับซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังนะครับได้เปิดเผยว่าในวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับผมสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับจะหารือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถึงมาตรการการกระตุ้นและการดูแลการท่องเที่ยวนะครับและคาดว่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อเสนอไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดครับผม อย่างน้อยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีครับผมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับและถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตนะครับผมจะรีบนำมาแจ้งกับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ